สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจรถมือ2คัดเกรด A ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับช่องศูนย์รถเข้าใหม่ครับกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่มีนบุรีครับกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ครับด้านหน้าผมมีรถเข้าใหม่ครับเป็นอีกหนึ่ง segment ครับของตัวรถ PPV ครับ7ที่นั่งครับถือว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมเลยนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1.9 ครับสุดประหยัดนะครับ กับ ISUZU นะครับ Mu-X ครับ 1.9 Active ครับคันนี้เป็นปี 2021 นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ของตัวดีเซลขนาด 1.9 ครับได้งานสีบอลเดิมสวยครับรถบ้านมือเดียวครับสภาพเดิมสวยนะครับได้เป็นงานโฉมหน้าตัวใหม่แล้วนะครับไฟด้านหน้ารุ่นนี้นะครับเป็นงานไฟเตอร์นะครับหลอดลูกแก้วของตัว LED นะครับมีงาน Daytime Running Light 2 กลางวันให้พร้อมนะครับมาพร้อมกับจอด้านหน้าครับออกแบบดีไซน์ใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและดุดันมากขึ้นคันนี้ครับจัดทรงรองล้อมาให้นะครับขนาดของตัว 18 นิ้วของตัว TE 37 สีดำนะครับมาพร้อมกับราคาผ่อนเพียงแค่ 14,800 บาทราคาเพียงแค่ 860,000 ครับ 9,000 ในส่วนตัวรุ่นคันนี้ครับราคาออกใหม่ป้ายแดงครับคันนี้ครับตกอยู่นะครับ1,109,000 บาทเลยนะครับวันนี้ทางเม้งเพชรยนต์ครับขายเพียงแค่ 869,000 บาทนะครับในส่วนตัวไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับเป็นงานของตัวไฟ LED แล้วนะครับสภาพรถเดิมๆนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับยังไม่ทำการปรับสภาพแค่ทำการชำระล้างเบื้องต้นครับให้เรียบร้อยสังคมของตัวงานฝาโปรงด้านหน้านะครับไม่มีรอยบุบนะครับหรือรอยลักยิ้มนะครับ บริษัทเราเพชรยนต์นะครับเปิดมานะครับ25 ปีปีนี้ครับเรามีทีมงานจัดซื้อนะครับที่มีประสบการณ์นะครับมากกว่านะครับ20 ปี ในการจัดสรรหารถคุณภาพเกรดเอตรงนี้เข้ามานะครับถ้าลูกค้านะครับรู้สึกไม่สบายใจนะครับเรามีบริษัทมาตรฐานของการตรวจสอบรถมือสองนะครับไม่ว่าเป็นโครงสร้างภายในภายนอกเข้ามาตรวจสอบให้อีก274 จุดครับลูกค้าสบายใจได้ครับเชื่อใจได้ครับที่สุดกระทางครับเป็นเพชรยนต์นะครับต่อมาไฟตัดหมอกด้านล่างครับจะเป็นงานของตัวไฟ LED นะครับมาพร้อมเลขทะเบียนของตัว 4 2 ขอไข่ครับตอตะ 4321 ครับเลขทะเบียนสวยๆคันนี้เลยนะครับได้เลขทะเบียนเลขเรียงนะครับ ในส่วนตัวงานด้านข้างคันนี้นะครับลูกค้าท่านเก่าติดตั้งงานล้อแม็กครับสีดำมาให้แล้วเป็นแม็ก TE 37 18 นิ้วนะครับของตัวเลสนะครับมาพร้อมกับยางครับเป็นของตัวโตโยปี 2022 นะครับที่ยางครับที่เขาให้มานะครับหน้ากว้าง 265 ความหนา 60 เป็นยาง R18 สภาพแม็กครับสวยๆเลยคันนี้นะครับจัดทรงรองล้อมาให้พร้อมนะครับระบบของตัวนะครับคันนี้เบรกติดทั้ง4ล้อนะครับช่วงล่างไม่ว่าเป็นระบบของตัวเบรก ABS ครับกระจายเบรกของตัวครับ BA ครับเสริมด้วยเบรกของตัว EBD คันนี้มีให้ครับควบคุมการทรงตัวนะครับ ESC ครับมีให้เรียบร้อยนะครับสภาพหน้ายางนะครับเดิมๆยางโตโยนะครับแต่ถ้าลูกค้ามาดูนะครับรายละเอียดของตัวยาง รู้สึกว่ายางนะครับ แข็งเกินไปผมทำการเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับทั้ง4เส้นเลยนะครับให้ดูสภาพโช้คนะครับแห้งเดิมนะครับไม่มีรอยนะครับซึมรั่วหรือการขันของตัวงานโช้คด้านหน้าสวมล้อพลาสติก นะครับสภาพเดิมสวยนะครับถือว่าเป็น segment ของตัวรถครับ PPV นะครับที่น่าใช้งานนะครับมาพร้อมกับราคาคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 14,800 บาทครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับเซเมงครับที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับเบอร์โทร add ไลน์ทักเข้ามาสอบถามนะครับรายของตัวรถหรือแฟนทางผมก็ได้เลยนะครับ อัตราดอกเบี้ยของเรานะครับทุกอาชีพของลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะครับเอกชนนะครับค้าขายนะครับเกษตรกรทำไร่ทำนาทำสวนออกสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับลูกค้าที่มีเครดิตครับดอกเล่าเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษครับซุปเปอร์เฟอร์ที่เรือใหญ่ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับตอนนี้แคมเปญครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 4 ปีนะครับ 2.49 นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับ 7 ปีนะครับ 84 งวดคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 14,800 บาทครับด้านข้างนะครับมาพร้อมกับงานไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยกระจกพับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับกระจกแท้เดิมนะครับ จากโรงงานนะครับระบบของตัว acoustic glass ครับป้องกันนะครับเสียงลมเข้านะครับหรือแรงปะทะของตัวด้านหน้านะครับด้านข้างจะตั้งงานกันสาดให้เรียบร้อยนะครับการลอยมือนะครับมีให้นะครับภายในนะครับก็จะได้เป็นงานเบาะหนังครับสีส้ม เบาะหนังสภาพเดิมสวยนะครับคู่มือของการใช้งานนะครับเข้าศูนย์ maintenance นะครับมีทุกระยะเลยนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมเลขไมล์นะครับเพียงแค่80,000 โลเท่านั้นนะครับล่าสุดเข้ามาตอน 74,000 โลคู่มือของการใช้งานครับคันนี้มีให้ครบเรียบร้อยสภาพเดิมๆครับพวงมาลัยเดิมๆนะครับ multifunction นะครับหน้าจอติดตั้ง Android ให้เรียบร้อยพร้อมกล้องมองหลังนะครับจับคู่มาพร้อมของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น 6 speed นะครับระบบของตัว auto start stop เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้แล้วถือว่าออปชั่นคันนี้มีให้มาครบแล้วนะครับ ต่อมาให้ดูโครงสร้างนะครับหลักๆเลยการดูปัจจัยของตัวรถมือ2ครับปัจจัยหลักของการดูรถมือ2นะครับ1รอยสภาพเป็นอาร์คนะครับด้านข้างนะครับต้องไม่มีรอยของการเคาะงานนะครับสภาพของตัวโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีการชนโครงสร้างหรือการตัดต่อของตัวโครงสร้างด้านข้างนะครับ งานเสาบีนะครับฝั่งซ้ายหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับนะครับงาน scuff plate นะครับด้านข้างโครเมียมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ งานเสาเอฝั่งซ้ายนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับ mark สีแต้มสีนะครับตามหัวน็อตสภาพเดิมสวยนะครับ แผงประตูครับตกแต่งด้วยงานลาย Kevlar มาให้เรียบร้อยนะครับแต่ตัดด้วยงานเบาะหนังที่เป็นงานสีส้มนะครับกระจกลงไฟฟ้านะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้ ไล่ให้ดูงานลูกยางด้านข้างนะครับสภาพเดิมสภาพเป็นอาร์คครับเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีการชนโครงสร้างของตรงงานด้านข้างนะครับผิวพรรณของตรงงานแถว2นะครับด้านในนะครับสภาพเดิมสวยนะครับ กระจกแท้เดิมนะครับจากโรงงานนะครับด้ามจับงานกันรอยมือสีดำมีให้ ถือว่าคันนี้ครับตกแต่งออกแบบดีไซน์มาให้ดูดุดันนะครับและน่าใช้งานมากๆขึ้นนะครับด้านหลังให้ดูนะครับ สภาพแม็กนะครับของตัวด้านหลังนะครับไม่มีปีรอยฟุตบาทเลยนะครับยางโตโยปี 2022 ทั้ง4เส้นโครงสร้างนะครับไม่มีคราบสนิมหรือรถของการจมน้ำนะครับภายในของตัวแบบที่2ครับสามารถทำการปรับพับเบาะได้นะครับเพื่อใช้พื้นที่นะครับของตัวด้านหลังในการขึ้นของตัวแถวที่3นะครับ แอร์คอนโซลนะครับมีให้ทุกจุดแล้วไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้าตรงกลางหรือด้านหลังของตัวแถว3นะครับสภาพเบาะเดิมๆคันนี้ยังไม่ทำการปรับสภาพหรือเก็บรายละเอียดของตัวงานนะครับงานพรมนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วทั่วคันเลยคันนี้นะครับ ในส่วนของนะครับ ด้ามจับบุคคลขึ้นนะครับ แถว2นะครับคันนี้นะครับมีให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังก็จะมี port ของตัว power นะครับไว้ใช้งาน1 port ที่วางโทรศัพท์นะครับ ด้านล่างนี่ด้านหลังมีให้ปจินโจ้มีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านหลังของตัวแผงประตูนะครับ งาน tweeter นะครับมีให้เรียบร้อย ติดตั้งงาน Kevlar ด้านข้างนะครับ ออกแบบดีไซน์ออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งให้พร้อมเลยนะครับ ด้านข้างนะครับลูกยางขอบประตูนะครับ สภาพเดิมนะครับ ไล่มาครับให้ดูในส่วนของตรงงานด้านหลังนะครับ ไฟนะครับออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดูพรีเมียมล้ำสมัยมากขึ้น เป็นงานไฟของตัว LED นะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างครับ มีให้ทับทิมนะครับ แล้วก็โลโก้ของตัวแบช MU-X นะครับ พร้อมกล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับรายละเอียดครับด้านข้างเดี๋ยวผมต้องการเก็บริ้วรอยของตัวงานสีให้นะครับริ้วรอยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกนะครับล้างห้องเครื่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ ตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ ด้านหลังนะครับจะมีงานไฟเบรกที่3ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ปัดน้ำฝนของตัวด้านหลังครับมีให้นะครับจกแท้เดิมนะครับจากโรงงานนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวงานฝาท้ายนะครับผมไล่ให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับเหมือนลูกค้ารับชมเองนะครับที่ทางบริษัทเพชรยนต์นะครับ ด้านท้ายนะครับ port power ไว้ใช้งานนะครับมีให้1 port ไฟด้านหลังไว้ใช้งานมีให้1จุด ชุดประแจแม่แรงฝั่งขวานะครับอยู่ครบ นะครับด้านล่างครับก็จะเป็นในส่วนตัวล้ออะไหล่นะครับ มีให้ช่วงล่างสภาพเดิมแหนบเดิมโช้คเดิมนะครับ ไม่มีคราบสนิม หรือรถของการจนโครงสร้างของตัวด้านล่างนะครับ ราคาคันนี้ครับประหยัดไปกว่าป้ายแดงกว่า 200,000 บาทเลยนะครับ และรถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพเดิมสวยนะครับ ด้านท้ายให้ดูนะครับหัวน็อต ไม่มีการแกะนะครับเป็นการขยับฝาท้ายเดิมๆ ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝาท้ายเดิมๆสภาพเดิมนะครับไล่เรียงมาให้ดู body ฝั่งขวานะครับไฟท้ายแท้เดิม ผิวพรรณโดยรวมครับด้านข้างสภาพเดิมนะครับคันนี้ยังไม่เก็บเลยของตรงงานนะครับมารีวิวให้เห็น look detail ต่างๆของตัวคันนี้ก่อนนะครับ สภาพแม็กเดิมๆนะครับ ล้อแคสซีโครงสร้างนะครับ ด้านหลังนะครับไม่มีคราบสนิมนะครับ แล้วก็งานใช้ไปด้านข้างนะครับ สภาพเดิมสมบูรณ์ ในส่วนของตัวงานแผงประตูด้านหลังฝั่งขวานะครับ ไม่มีรอยถลอกหรือรอยขีดข่วนนะครับ ลูกยางขอบประตูนะครับ สภาพเดิมนะครับรอยหัวน็อต ไม่มีการแกะหรือการขยับรอยสปาเป็นอาร์คนะครับของตัวด้านบน นะครับไม่มีริ้วรอยของการชนโครงสร้างนะครับ หรือการเคาะงานนะครับ ต่อมานะครับผมทำการไล่ให้ดูในส่วนตรงงานเบาะภายในนะครับเบาะภายในนะครับ ถือว่าตัดนะครับกับตัวงานสีบรอนซ์ครับได้ดูลงตัวเลยนะครับ สภาพเบาะเดิมๆนะครับ ให้ดูที่พักแขนนะครับตรงกลางนะครับตอนนี้จะมีให้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่พักแขนตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีนะครับช่องที่วางนะครับ ขวดน้ำแก้วน้ำตรงกลางให้2ช่อง นะครับ ในส่วนของตัวงานภายใน headroom นะครับ สภาพเดิมนะครับ ไม่มีรอยริ้วรอยฉีกขาดเดี๋ยวรอยปนเปื้อนนะครับ ผมทำการทำความสปาทำความสะอาดให้นะครับ สภาพของตัวด้านหน้าแผงประตูนะครับ งานของตัวไฟด้านข้างมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพแม็กเดิมนะครับโช้คเดิมๆ แห้งเดิมนะครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดยังอยู่ชัดเจนนะครับ ในส่วนของตัวออปชั่นของตัวงานภายในครับเบาะปรับเป็นคนขับเป็น manual ครับ6ทิศทางนะครับกระจกเลื่อนลง เป็นไฟฟ้าอัตโนมัติบางคนที่ขับ ระบบ central lock มีให้กระจกพับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โครงสร้างงานเสา A ฝั่งขวา นะครับ mark สีแต้มสีอยู่ครบ นะครับรอยซับเป็น arc ด้านบน สภาพสมบูรณ์เดิมนะครับ งานของตัวเสา B ฝั่งขวานะครับหัวน็อตไม่มีการแกะ หรือการขยับนะครับสติกเกอร์การตะลมยางนะครับ ยังอยู่สภาพเดิมไม่มีการแกะหรือการล่อนนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวเริ่มต้นของตัวที่เป็น Active นะครับคันนี้นะครับถือว่าเป็น segment ของตัวรถที่น่าใช้งานมากๆกุญแจ เป็นกุญแจนะครับรีโมทให้เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูนะครับเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับ หน้าจอนะครับก็เป็นหน้าจอกึ่งดิจิตอลเลขไมล์เพียงแค่ 70,000ครับ9,000 กิโลนะครับมีคู่มือของการเข้าสู่ maintenance ทุกระยะนะครับเข้าล่าสุดว่าตอน 70,000ครับ4,000 โลนะครับมีคู่มือของการเข้าสู่ maintenance ทุกระยะเลยพวงมาลัยสภาพเดิมสวยนะครับไม่มีร่อนนะครับหรือรอยฉีกขาดหรือระเบิด หรือรอยนะครับถลอกของตัวงานพวงมาลัยระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยคันนี้ด้านหน้ามีให้2จุดนะครับระบบของตัว cruise control ล็อกความเร็วมีให้นะครับฝั่งซ้าย control ระบบตัวเครื่องเสียง สั่งการด้วยเสียง รับสายวางสายนะครับ สามารถทำการปรับระดับของตัวพวงมาลัยนะครับคันนี้ได้ถึง 4 ทิศทางนะครับ ไฟหน้าจะเป็นงานไฟ manual นะครับที่ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ หน้าจอเลขไมล์ 79,651 กิโลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับคอนโซลด้านหน้าสภาพเดิมนะครับ หน้าจอนะครับคันนี้เป็นหน้าจอ Android ลูกค้าท่านเก่าติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตทำการดูโหมดของตัววิดีโอ การนำทางคันนี้มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธทาง FM AM ได้ปกติเลยนะครับ มีโหมดของการตั้งค่าการขับขี่รถยนต์นะครับ ทั่วไปเข้าอินเทอร์เน็ต Google Chrome ได้ปกตินะครับ ในส่วนของ YouTube ครับดูได้นะครับคันนี้ YouTube ดูได้กล้องมองหลังนะครับ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Air Manual นะครับ แล้วก็มีพอร์ตของตัว USB ไว้ใช้งาน 2 พอร์ตนะครับ ไฟแสดงสถานะของการทำงานระบบ Airbag มีให้นะครับ ด้านล่างตัดด้วยงานลาย Kevlar นะครับ ระบบการนะครับล็อกความเร็วพื้นที่ลาดชันมีให้ การเลื่อนถลายนะครับ ระบบ Auto Start Stop มีให้เรียบร้อยนะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ สภาพของตัวภายในที่พักแขนสภาพเดิมๆนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ มีช่องใส่ของให้เกจลิ้นชักนะครับ สภาพเดิมนะครับ ไม่มีรอยแตกหักนะครับ หรือรอยนะครับร้าวของตัวงานภายในคอนโซลด้านหน้าเดี๋ยวผมพานะครับมาชมนะครับ และดูในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวห้องเครื่องด้านหน้านะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหานะครับรถครอบครัว PPV นะครับ7ที่นั่งนะครับคันนี้ถือว่าได้ปีใหม่ๆครับมาได้น้อยครับมาพร้อมกับราคาผ่อนเพียงแค่ 14,000 บาทครับกับ ISUZU นะครับ Mu-X 1.9 Active ครับตัวนี้ปี 2021 แล้วนะครับมาพร้อมกับงานสีบรอนซ์เงินโดยสวยๆนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทยนต์หรือสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซเม้งที่เบอร์ 064-146-6023 เบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์นะครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือแฟนทางผมก็ได้เลยนะครับผมพามาดูในส่วนของตัวเครื่องด้านหน้านะครับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ DDI Blue Power ขนาด 1.9 นะครับ150 แรงม้าที่เข้าให้มานะครับพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ เครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลถือว่าประหยัดที่สุดนะครับในรุ่นของตัวดีเซลเรียกว่าได้นะครับสภาพเครื่องยนต์ครับเดิมๆนะครับรอบเครื่องนิ่งๆครับปกติเลยไม่มีรอยซึมรั่วนะครับของตัวน้ำมันเครื่องนะครับหรือการดัดแปลงของตัวงานเครื่องยนต์นะครับสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะครับยังไม่ทำการปรับสภาพหรือทำการชำระล้างนะครับ งานฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยของการแกะ ครับแก้มด้านใน สภาพเดิมนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับ แก้มงานฝั่งซ้ายนะครับเนมเพจมกอยู่ครบ คานด้านหน้าไม่มีรอยของการชนโครงสร้างหรือการเคาะงานหรือค่าสนิมนะครับรับประกันโครงสร้างของเราเพชรยนต์นะครับเปิดมา 25 ปีนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหานะครับรถครอบครัว PPV คันนี้ไว้ใช้งานโทรหาผมได้เลยนะครับเซเม้งนะครับ เดี๋ยวกสมนะครับผลของการชำระล้างนะครับเครื่องยนต์นะครับ ล้างห้องเครื่องนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้านะครับและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจหรือกำลังมองหารถครอบครัวนะครับ PPV 7ที่นั่งนะครับคันนี้นะครับถือว่าเป็นแบรนด์สุดประหยัดเลยนะครับมาพร้อมโฉมหน้ารุ่นใหม่ๆครับไมล์เพียงแค่ 79,000 โลครับกับราคาเพียงแค่ 860,000 นะครับ 9,000 บาทนะครับกับ ISUZU นะครับ Mu-X 1.9 Active คันนี้นะครับปี 2021 นะครับมาพร้อมกับราคาเพียงแค่ 869,000 บาท ไปกว่าป้ายแดงครับกว่า 200,000 กว่าบาทเลยนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซเม้งที่เบอร์ 064-146-6023 เบอร์โทรนี้ add ไลน์นะครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือธนาคารกระทางผมก็ได้เลยนะครับ ก็จากกันนะครับฝากกดติดตามนะครับกับทางช่องส่วนรถเข้าใหม่ครับกับทางเม้งพยนต์นะครับเพื่อจะไม่พลาดครับชมสวยๆคันถัดไปนะครับวันนี้ครับทางเม้งครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ